สวัสดีครับ คนอุดรพลัดถิ่นครับ มื้อนี้คนอุดรพลัดถิ่นพามาเยี่ยมชมฟาร์มแพะของลุงปรุงครับ อยู่ที่ ตำบลพักกะทัน อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีครับ มาเยี่ยมชมมาเบิ่งครับวิธีการเลี้ยง จากพันธุ์พื้นเมืองสู่พันธุ์บ่อเลือดสูงครับ นะครับ พามาเยี่ยมชมฟาร์มครับ พามาเบิ่งแนวทางการเลี้ยงสำหรับเกษตรกรมือใหม่ เดี๋ยวมาสอบถามครับเจ้าของฟาร์มลุงปรุงครับ ถามแนวทางวิธีการเลี้ยง สวัสดีครับลุง
อ้าวสวัสดี
ลุงวันนี้ มาเยี่ยมชมฟาร์มสักหน่อย
ครับ
มีแต่ตัวที่สวยเลย
ครับ
ตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรครับลุง
พันบอเลือดสูงครับ
พันธุ์บอเลือดสูงใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่ลุงถึงได้มายึดอาชีพเลี้ยงแพะครับ
ก็เมื่อก่อนก็ทำนาก็
อืม
ไร่นามันก็ทำกัน ก็บางทีก็ขาดทุนบ้างอะไรบ้างแล้วก็มีที่อยู่10
อืม
ไร่
ครับ
แล้วก็หันมาเลี้ยงแพะมันก็ ไอ้พวกนี้มันลงทุนคนเดียว
ลงทุนหนเดียวครับอ๋อ
ครับมันออกลูกให้เราก็ นั่นแหละ
อืม
ไอ้มันไม่ต้องไม่มีขาดทุน
อ๋อ
มันออกลูกให้เราทุกปี
ตอนนี้เลี้ยงมานานกี่ปีแล้วลุง
ประมาณ20 ปีคงเอา
ครับผม
ได้
20 ปีแล้วครับ
ครับ เมื่อก่อนก็เลี้ยงแพะพื้นเมืองธรรมดาเนี่ย
อ๋อ ครับ
แล้วก็หันมาขาย แพะพื้นเมืองไปก็มาซื้อเลือดสูง
ครับ
ครับ
แต่ก่อนสมัยก่อนนี่ลุงราคาแพะมันแพงถึงขนาดนี้ไหมครับ
ไม่ถึงโล35 มันก็ขึ้นมาเรื่อยถึง80
โลสาม
60 อะไรเนี่ย
อืม อืม
มาถึงตอนนี้ถึง140ก็มีก่อนโควิดนะ
ครับ
อีตอนนี้โควิด ชักลง เหลือ100เดียวแล้ว
อ๋อ <laughs> แต่ว่าเห็นแพะเยอะๆอย่างนี้นี่ มีจำหน่ายให้เกษตรกรที่สนใจไหมลุงตอนนี้
อีตอนนี้ไม่มีแล้วจำหน่ายไปทั้งหมดแล้วตอนนี้เอาไว้แม่พันธุ์
อืม ไว้เป็นแม่พันธุ์
ครับ จำหน่ายไว้ตั้งหลาย สิบแม่แล้วเนี่ย
ดูแพะในคอกของลุงปรุงนี่มีแต่ ตัว สวยๆอ้วนท้วน
พันบองั้นแต่ กินแต่หญ้าก็กระถิน
อ๋อให้อะไรเป็นหลักครับลุงที่นี่
ก็กระถินก็หญ้าเป็นหลักเลย
อ๋อ
บางคนเขาที่ไม่ทุนก็เขาก็มีอาหารเสริมอาหารเม็ดนะ
ครับ นี่หญ้ากับกระถินหญ้าก็ปล่อย
ก็ปล่อยเนี่ยแปลงหญ้าเนี่ยมีแปลงหญ้าอยู่เนี่ย
ตรงนี้ อ๋อ มันเป็นหญ้าอะไรครับลุงหรือว่า
หญ้า
ทุกชนิดเลย
มีแคนโกล่ามีดิเปียมี
อืม
แต่นี้ดิเปียก็ชักตอลอยแล้วก็ชักจะโละเดี๋ยวจะทำแคนโกล่า
อืม
เลี้ยงได้ตัดได้
ตรงนี้คือเลี้ยงปล่อยเลี้ยงตอนเช้ากับเย็นใช่ไหมครับ
ตอนเย็นอย่างเดียวครับ
อ๋อตอนเย็นอย่างเดียว
ตอนเช้าให้ไปตัดกระถินมาเสริมหน่อย
อ๋อ
แล้วก็เย็นไปเลี้ยงสัก2 ชั่วโมง
หลังจากที่ มีประสบการณ์เลี้ยงมาถึง20ปีนี่ลุง การเลี้ยงแพะสำหรับเกษตรกรผู้ที่จะสนใจเกษตรกรหน้าใหม่เนี่ยครับ มันมี ปัญหามีเกี่ยวกับพวกโรคพวกท้องอะไรไหมครับ
มันก็มีแต่มันเราก็ดู เช้าตื่นมาเราให้อาหารเขา ถ้า ตัวไหนซึมๆเราก็ฉีดยาแก้อักเสบ
อืม อืม
มันก็มีเท่านั้นแหละ
เล็กน้อยใช่ไหมครับอืม
ครับ ประมาณ2 ซีซีต่อตัว แล้วก็มันก็มีโรคไม่มากแล้วก็ถ่ายพยาธิทุก
อืม
เดือน
ทุกเดือนครับ
ครับ
โรคจุกจิกไม่ค่อยมี
มันก็ไม่มี
เลี้ยงง่ายๆสบายๆใช่ไหมลุง
ครับเลี้ยงง่าย มีหญ้าเขากินมีกระถิน
อืม อ๋อเงียบเลย
ครับ
ไม่ร้องไม่นี่
ไม่แต่นี้ ถ้าไม่มีแปลงหญ้าให้เขากินมันก็ลำบากหน่อย
อืม
<laughs> ไล่ไปตามถนนหนทาง
ครับ
บางทีไปเจอเขาฉีดยาอะไรต่ออะไรอย่างงี้
อืม
มันก็ไปกินยา ก็เป็นอันตราย
ครับณตอนนี้ แพะอยู่ในคอกนี่มีพ่อพันธุ์ที่ไว้คุมฝูงกี่ตัวครับเนี่ย
มี3 ตัว
สามตัวนะครับ
ครับ
อ๋อ
มี3 ตัว แต่ว่าบางทีมัน ไอตัวนี้บางทีมันพวกแพะนี่มันจะเป็นพร้อมกันเลย
ครับ
10แม่20แม่เนี่ยถ้ามันออก มันจะเป็นสัตว์พร้อมกันเลย
อ๋อ อ๋อมันจะเป็นสัตว์พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย แต่นี้มันทับไม่ทัน
ครับ
ถ้าทับไม่ทันแล้วมันจะเสียเวลาไป20 กว่าวัน
อืม
แต่นี้เรามีพ่อหลายตัวเนี่ยมันจะไอตัวแบ่งให้ตัวนั้นทับตัวนี้ทับ
อ๋อ
มันก็สะดวกไอ้มันก็ไม่เสียเวลา
ครับ
ครับ
อืมนี่เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สำหรับ เจ้าของฟาร์มที่มีแพะเยอะๆ
ครับ
ตัวนี้คือเป็น วิธีและก็แนวทางที่จะช่วยให้
อันนี้
มันไม่เสียเวลาแล้วก็มันทัน
ไม่เสียเวลาต่อ ที่ตัวบางทีตัวทับไม่ได้เนี่ยมันจะล่นไปอีกเดือนหนึ่งหรือ20 กว่าวันอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสัตว์แล้วมันทับไม่ทันเนี่ยคือมันจะร่นไปเลย
นะ มันจะล่นไปอีก
มันจะเสียเวลาใน
มันเสียเวลาอีกเดือนหนึ่งเนี่ย
อ่า อ๋อ นี่คือวิธีแก้ไขอีก
ครับ
วิธีหนึ่งสำหรับเกษตรกรที่มีแพะ
ครับ ถ้า
เยอะ
นั่นแหละถ้ามีแพะพอแพะตัวเดียวเนี่ยบางทีมันเป็น วันหนึ่ง5 ตัว6 ตัวเงี้ยมันทับไม่ไหว
ๆครับ อ๋อ
ไอ้ผู้ตัวเดียว
ทางฟาร์มของลุงปรุงก็เลย
อ่ามี
ใช้วิธีนี้มาแก้ปัญหาตัวที่แบบว่า
ครับ มีพ่อพันธุ์อยู่3 ตัว
ครับพ่อพันธุ์นี่เป็น
เป็น
เลือดสูงเหรอครับ
เลือด ไอ้ตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่3 ปีแล้วเนี่ยเขาว่าเป็นเลือดร้อย
อ๋อ
จะโดนก็หกบอกก็ไม่รู้นะ
ตัวนี้ใช่ไหม
<laughs> ครับ
<laughs> จะโดนโกหก ซื้อมาเท่าไหร่ลุง
ซื้อมา15,000เนี่ย
อ๋อ
และไอ้ตัวนู้นซื้อมา20,000 กว่า
เขาบอกว่าเลือดร้อยใช่ไหมครับ
เขาบอกเลือดร้อย
อ๋อแต่เราก็ไม่มีวิธีการตรวจสอบเหมือนกันเนาะลุงเนาะ
เราก็ไม่รู้ ไม่มีตรวจสอบเขาไม่มีการกดเลือด
ครับ
เราร้อยเปล่าไม่รู้เราเอ้าพอใจก็เอา
ครับ อ๋อแต่ว่าแพะในฟาร์มมีแต่ ตัวสวยๆสุขภาพดีทั้งนั้นเนาะลุงเนาะ
ครับ พันแบบว่าพันบอทุกตัวมี ไอ้คาลาอยู่ดวง
อ๋อ
พัน
มีคลามาด้วย
คาลา
อ่าแล้ว เวลาให้ขึ้นโรงเรือนนี่ขึ้นปล่อยขึ้นตอนไหนครับ
ปล่อยขึ้นตอนเย็นตอนมืดตอนกลางคืน
อ๋อตอนเย็น รู้เวลาเลย
ครับ
อืม แล้วก็เราก็มีเวลาทำความสะอาดโรงเรือน
ครับ ตอนเช้าก็ เราก็ทำความในถุนกวาดขี้กวาดอะไร
ครับ
ให้เกลี้ยง ทีนี้หลายๆวันกวาดก็ได้
ครับ แล้วขี้นี่เรากำจัดยังไงครับ
ก็ขี้มันก็เราเอาไปกองไว้เดี๋ยวเขาก็มาซื้อ
อ๋อมีพ่อค้ามารับซื้ออีก
กระสอบละ20
อ๋อ ได้ทั้ง
ทั้งได้ทั้งขี้ทั้งอะไร
ขี้แพะทั้งเนื้อ
อันนี้ เขาเอาไปใส่อ้อยใส่สวนเนี่ย
อืมครับผม
มันเป็นปุ๋ย อีกทาง
ตัวนี้ที่มีกำลังท้องอยู่เยอะไหมลุง
มีอยู่ เนี่ยนะ20 กว่าแม่นะ
20กว่าแม่
แต่ประมาณอีก2 เดือนออก
อืม
แต่นี้ก็เพิ่งเป็นสัตว์อีก20กว่าแม่
เวลาที่แพะ ที่มันคลอดเรามีวิธีการ
เรา
ดูแลยังไงบ้างลุง
ก็มีห้องคลอดทำห้องคลอดประมาณสัก2 เมตรเงี้ย
ครับ
กว้าง4ด้านเงี้ย ทีนี้เราก็ ถ้าเราเห็นเราก็ ช่วยเขาหน่อย
ครับ
ช่วยดึงตอนเขาเบ่งอะ
อืมเหมือนทำเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรเนาะ
ทำคลอดอะไรแบบแล้วช่วยเขาดึงแต่ถ้าเขาไม่เบ่งจะไปดึงไม่ได้นะ
ครับ
เดี๋ยวก็ดูกก็คือเคลื่อนหน่อย
<laughs> กระดูกกระเดี่ยวหักนี่
ครับ ตอนเขาเบ่งหน่อย
อืม
แล้วเราก็ตัดสายสะดือมีเชือกผูกเอายาไอ้น้ำเหลืองอะ
อ๋อ ยาเหลืองนั่นเหรอครับ
ยาเหลืองนั่น
อ๋อไอ
อันนั้น
เบตาดีนอะไรนั่นเหรอครับ
นั่นแหละล้างไอ้จุ่มสำลีก็ทา
อ๋อนี่
เชื้อให้เขาหน่อย
ครับวิธีการดูแลแพะ
ครับ ถ้าเราไม่เห็นเขาก็คลอดเขาเอง
คลอด ครับอืม
เขาคลอดเขาแล้วก็
ค่อยจับมาแยกเหรอลุง
บางที ครับ แล้วก็เราก็เอา เราตัดสายสะดือผูกไม่ได้เราก็เอายาทาส่งไว้งั้น
ครับ
ทาเชื้อนิด
อืม กลางวันก็กินกระถินก็นอนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับนอนอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเย็นประมาณสัก4 โมง 3:30เงี้ยแล้วก็ปล่อยแบ่งหญ้า
อืมครับ
สัก2 ชั่วโมง มันก็ไอ้พวกนี้กินน้อยกินประมาณวันละ2 กิโล
ต่อตัวนะครับ
ต่อตัว
อืม ไม่ยุ่งยาก
ไม่ค่อยไม่ยุ่งยากครับ ถ้าเรามีหญ้ามีอะไรแต่ถ้า คนชอบต้องสนใจเขาหน่อยอะ
ครับ
บางคนก็เห็นเขาเลี้ยงก็อยากเลี้ยงเขามั่งก็ ไม่รักเขามันต้องรักเขาด้วย
ครับ
สนใจเขาด้วย
อืมนี่ฝากกับเกษตรกรมือใหม่ไว้ด้วยครับถ้าไม่ใช่ว่า
นั่นแหละ
เห็นเขาเลี้ยงก็อยากเลี้ยง
อยากเลี้ยงแล้วก็ซื้อไปทิ้งส่งเดช
ครับ
บ้านจะให้เขากินก็4 โมง 5 โมงเย็นอย่างนั้นหรอกโหตายเลยหอม
ครับอืมต้องดูแลเอาใจใส่บ้าง
แล้ว เนี่ยเดี๋ยวเช้าไปเลยตัดกฐินพอ6 โมง เช้าก็ไปแล้ว ตัดกฐินมาก็
อืม
มาถึงบ้านก็ประมาณ3 โมงเช้าก็ทิ้งกฐินให้เขากิน
ครับ
ก็ มันต้องขยันนะมันไม่มีเสาร์อาทิตย์
ครับ
มันต้องทุกวัน ไม่เหมือนทำงานข้าราชการเขามี2 เสาร์อาทิตย์
มีเสาร์อาทิตย์เนาะลุงไอ้ที่เจาะหูนี่คือตรวจเลือดเหรอครับเนี่ย
เขากวดเลือดครับแบบเชื้อแท้งถ้ามีเชื้อแท้งหมอเขาจะ
อ๋อ
ให้จำหน่ายไปเลย
อ๋อ
เขาจะ แบบว่าไม่ให้ และไอ้พวกแพะนี่ เขาไม่ให้ตัวผู้ไป บางคนเขาก็ยืมไปทับนี่ ไม่ได้เลยนะบางฝูงก็มีเชื้อแท้งติดตัวผู้มาแต่เนี้ยมาเข้าของเราทับของเราติดหมดเลย
อ๋อตัวนี้เชื้อตัวนี้มันเป็นยังไงลุง
มันเป็นเชื้อติดต่อไง
เป็นโรคติดต่ออืม
เชื้อแท้ง
อืมอ๋อเชื้อแท้ง
มันเป็นโรคเหมือนติดต่อถ้า
ครับ
ตัวผู้ไปทับของตัวอื่นมาถ้ามีเชื้อแท้ง
ครับ
ถ้าเราไม่รีบขายหรือไปทับ ก็พวกก็ยืมไปทับฝูงอื่นอย่างเงี้ย
ติดกันเลย
ติดมาเงี้ยของเราเสียหมดเลยตอนเนี้ย
อืม นี่ครับต้องตรวจเลือดทุกกี่เดือนครับ
ทุก 6 เดือน
อ๋อ6 เดือน
6 เดือนเขาจะหมอเขาจะมากวดให้ทุก6
ตรวจ
เดือน
อ๋อปศุสัตว์
ก็
อำเภอนี่นะครับ
จังหวัดอำเภอเนี่ย
อ๋อปศุสัตว์จังหวัดนะ
อันเนี้ย
ครับ
เขาจะมากวดให้แล้วเขาติดเบอร์
นี่
ว่าตัวนี้ตัวนี้
ครับ
แล้วเขาลวดไปกรวดว่าเบอร์นี้ ติดเชื้อแท้งเขาก็รีบให้จำหน่ายเลย
อืม เนี่ยครับ มีปศุสัตว์คอยตรวจสอบดูแลปลอดภัย
ครับ
หายห่วงครับ
มีทุกที่
ครับ
ทุกตำบลทุกจังหวัดปศุสัตว์
ที่นี่มีเกษตรกรเลี้ยงเยอะไหมลุง
เยอะโอ้โหเยอะกันมากปีนี้รู้สึกแพะเมื่อก่อนเนี่ยตัวอย่างเงี้ย
อ๋อ
3-4 พันบาท
ครับ
ตอนเนี้ย 15,000เท่าใหญ่ๆอย่างนู้น20,000ก็มีอ่ะ
อืม ถ้า
ตอนนี้เพชรนี้แพะแพงมาก
แต่ก่อน
ถ้าเรามีตัวขาย
แต่ก่อน3-4 พันเดี๋ยวนี้แพง
เรียก 3-4 พันโอ้โหตอนนี้เขาบางคนก็มาชอบตัวนี้ เราบอกไม่ขายนะเราบอกสูงสุดแล้ว10,000บางคนก็ไล่ให้อีก1,000 2,000เลยนะ
ไล่ให้อีก <laughs> ครับอืม
ถ้าเขาชอบนะ
เนี่ยครับ ตลาดแพะตอนนี้
ตอนนี้จะหยุดหน่อยโควิดมันไม่จางเลยเนี่ย
ครับ
ก่อนโควิดนะโอ้โห ตลาดแพะโทรแป๊บเดียวพ่อค้ามาแล้ว
ครับ
ขายง่ายก็เป็นกระไกอีก
อ๋อ
ขายง่าย
เขา ส่งออกไปทางไหนหรือว่าในประเทศครับเนี่ย
เขาไป ทางมาเลนะ แค่ใน กรุงเทพเนี่ยทำเจ้าหนึ่งพ่อค้าทำ300ตัว
อืม
โลละ400นะ
ครับ อืม
<laughs> แพะ
แต่ถ้าเป็นส่งออกก็เป็นแถวทางมาเลใช่ไหมครับ
เขา มาเลไปไต้หวันไป จีนเงี้ย
อ๋อ
เขาส่งออกไปทางโน้น
เนี่ยครับ ตลาด ส่งออกก็กว้าง
ตลาด กว้าง
ก็เลยทำให้ตอนนี้แพะ
เอ้ยเอ๊ะฮะ เดี๋ยว
ขาดตลาดแอบออกไปข้างนอกอีกแล้ว
ออกนะนะ ยัง
เนี่ยครับ เกษตรกรผู้สนใจครับ
ยัง
นำไปปรับปรุงนำไปใช้ครับ เบิ่งฟาร์มลุงปรุงครับวิธีการเลี้ยง เลี้ยงหญ้าสดกับกฐินนี่ครับ ตอนเช้าก็ไปหากฐินครับแพะเพิ่นมีแต่โตงามๆครับนี่ เป็นบ่อเพิ่นว่าซื้อมาพ่อพันธุ์เพิ่นก็ว่าเขาบอกว่าเลือดสูงเลือดร้อย แต่ว่า ก็บ่รู้คือกันว่าซั่นเนี่ยครับพ่อพันธุ์ แพะเพิ่นมีแต่โตงามๆครับ เกษตรกรผู้ใดสนใจสอบถามวิธีการเลี้ยงแนวทางการเลี้ยงครับ เดี๋ยวคนอุดรพลัดถิ่น สิได้ขอเบอร์โทรลุงปรุงแล้วก็ฝากไว้ ในคลิปนี้แหละครับ เบิ่งคลิปเบิ่งอิหยังจั่งใดก็ เข้ามาสอบถามมาศึกษาลุงเพิ่นเบิ่งครับ เลี้ยงมา20ปีครับนี่ จากพันธุ์พื้นเมือง พันธุ์พื้นเมืองสู่พันธุ์บอเลือดสูง
ก็ไร่นาก็ไม่ได้ทำก็อาศัยเขาเนี่ย
อืมครับ
ครับ
ตอนนี้ไร่นาไม่ได้ทำเลยใช่ไหมลุง
ไม่ได้ทำพอจนขึ้นมาก็มีตัวผู้ก็เราก็แบ่งหรือตัวเมียแบ่งไปสัก5 ตัว 10 ตัวก็แก้จนไปได้หลาย2-3 หมื่นบาท <laughs> มันก็ดีเหมือนกันมันก็ดี
เนี่ยครับ อ่า ครับ
แต่ถ้าเรามีที่เยอะๆยิ่งถ้าเลี้ยงมากได้มาก
ครับ
เลี้ยงน้อยก็ได้น้อย
ครับ รอบผลิตมันไวกว่าวัวเนาะลุงเนาะ
ถ้าเราเลี้ยงมากแม่เขาออกมาทิ้ง50 ตัวแล้ว100 ตัวเงี้ยเราจับทิ้งก็เป็นแสน
อืม
แค่ตัว 2,000 2 3,000 2,000เนี่ย
ครับ
หลายร้อยตัวหลายตัวมันก็ได้เยอะ
ถ้าเกษตรกรที่จะมาเลี้ยงอย่างนี้ลุงพอมันให้ลูกมาเราจะขุนอีกกี่เดือนถึงจะ
ก็ประมาณเท่าเราจะขุน
ไว้ขาย
ถึง 30 โลหรือแล้วแต่เรา
อืม
ถ้าเราส่ง30 โลเราก็ขุนประมาณ4 เดือนหรือ5 เดือน
อืมครับ
ถ้าเราจะเลี้ยงใหญ่ไปอีกมันก็ได้
ตอนนี้ตลาดนี่มันมีระดับว่าซื้อตั้งแต่15โลถึง30โลหรือว่า
ครับ มันอีตอนนี้พ่อค้าคนกลางเขาจะซื้อ20 โล
20โลขึ้นไป
20 โลลงเขาจะเอาไปขุนอีกที
อ๋อ 20 อ๋อเขาจะไปคูณอีก
แต่นี้แพะ20 โลเนี่ยมันกำลังโตละ
ครับ
โตเดือนละ7-8 โล
อืม
ถ้าไปขุน
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงธรรมดาเนี่ย เลี้ยงหญ้าธรรมดาเนี่ยลุงลองชั่งดู มันจะโต เท่าตัวไหนสมบูรณ์มันจะโต ต่อเดือนละ5 กิโล
ครับผม
5 กิโลเรามี20 ตัวหรือ30 ตัวเนี่ยเราคูณ5 กิโลต่อตัว
อืมเนี่ยครับ
<laughs>
เนี่ยเกษตรกรผู้ที่
ลุงถึงไม่ยอมเลิกไงก็
จะเลี้ยง
เลี้ยงเขาไปเนี่ยเราก็ได้ถ้าเรามีตัวผู้เนี่ยก็นั่นเนี่ย20
ใช่
โลอะ
ครับ
ตัว 3,000 2,000 2,000 กว่าเรามีสัก20 ตัว50 ตัวเราก็ได้คูณไปดิ
ครับ
มันก็ได้หลายหมื่นนะ
เนี่ยครับรายได้ดีลุงปรุงบอกว่าเลิกทำนาเลย
<laughs> เลิก
เลิกทำนาหันมาเลี้ยงแพะเลย
ไม่ เลี้ยงแพะดีกว่า
ครับ ทำนาต้องทั้ง
มันต้องทำทุกคราวไง ทีนี้
<laughs>
ทำหญ้าได้แล้วก็ จบ มีหญ้าให้กิน
อืม มีหญ้าให้กินแล้วก็จบเลยเรียบร้อยคือลงทุนครั้งเดียว
จบ เรียบร้อย ครั้งเดียว
ระยะยาวเลย
ครับระยะยาวเลย
อย่างแม่พันธุ์มันนี่เหรอลุง
ก็แม่พันธุ์
อ่า
ถ้าเราซื้อมารู้ว่าตัวเนี้ยซื้อมา10,000ตัวเนี้ยออกลูกสองครอก เราก็ลอยแหละ
ครับอืม
เราได้กับแม่ฟรีบางทีก็ได้อีกลูกอีกตัวสองตัวเงี้ย
ครับ แอบออกไปอีกแล้วนะ
เออ
<laughs>
บางทีเนี่ย ถ้าเราไปเพลิไปฟุกออกมาสวยๆบางคนก็มาไล่ให้15,000 10,000เนี่ยเราบางทีเราก็ลอยแหละ
ครับอืม
มันไม่มีการขาดทุนเนี่ย
ครับ
เพราะไอ้ตัวมันออกลูกให้เราตะพืชเงี้ย ก็ลุงก็โอ้โหเมื่อก่อนก็เล่นมาอะไรย่างรถลาก็เล่นนะ
ครับ
มีถ้าขาดทุนแบบมันต้องซ่อมเขา
มี ครับ
<laughs> ไอ้พวกนี้ไม่ถึงตายแล้วไม่ต้องซ่อมเราก็ทำเนื้อกินได้หรือเอาไปขายให้พวกพม่าโล100 200แล้วก็
อืม
ได้พวกพม่า
มันมีทางออกตลอดทุกช่องทาง
มันมีทางออก ครับ
มันไม่มีตันไม่มีแบบว่า
ไม่มีตัน
ครับ ครับผม
แต่ช่วงโควิดนี่มันจะอืดหน่อย
มัน ไปมาหาสู่กันไม่ได้ก็เดินทางลำบาก
ครับ ครับ
อืม
แปลว่ามันส่งไม่ได้ไง
ครับมันส่งออก
มันกินถ้าอยู่ในกรุงเทพเงี้ยพวกพม่าเขาอยู่ไอ้พวก พม่าพวกแขกเขาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเขาทำ
ครับ
มันส่งออกไม่ค่อยได้
ครับแต่ว่าด้านตลาดก็สดใสครับ
ตลาดดี
ครับอืม
ถ้าเดี๋ยวให้โควิดเขา เท่าโควิดเลิกแล้วตอนนี้เขาก็ส่งออกได้
อืม ตลาดกว้างนะครับ
ครับตลาดก็
ครับผมฝากเกษตรกรมือใหม่ครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
สนใจ อยากเลี้ยงแพะสนใจ ศึกษาก่อนเลี้ยง
ครับ
โทรมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะครับ
เดี๋ยว นั่นน่ะเบอร์อยู่ที่บ้าน
ครับ สอบถาม
เป็นสนาม
วิธีการเลี้ยงหรือว่าพันธุ์แพะของลุงปรุงมีหรือเปล่าเดี๋ยวโทรมาถามกันได้ครับ
เขา
อ่า
โทร
ครับผมสุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณลุงปรุงครับ
ครับครับเอาไว้
ครับผมสำหรับข้อมูลแล้วก็ความรู้ ให้เกษตรกรผู้สนใจ
ครับ
ได้เข้ามาดูเข้ามาชมครับ
เลี้ยงมากได้มากอ่ะแต่มันก็เหนื่อยหน่อย
ครับผม อืม
<laughs> แต่ลุงก็60 กว่าก็มันก็ไม่เหนื่อยนะ
ครับผม อืม
ไปตัดกระถินสักชั่วโมงกว่าก็ มาทิ้งให้เขาอย่างเงี้ย แล้วเย็นก็เลี้ยงนิด <laughs>